สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้ส พาโชคกับพาพี่พาน้องมาที่วัดดงนาเพลินครับ มาตามหาแนวทางไปฝาก FC คือเก่าแล้วครับ ที่วัดดงนาเพลินครับงวดที่ผ่านมาครับเลขพุ่มของทางวัดเขาครับ50เต็มๆเด้อครับพี่น้อง5005ครับ เอาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสถิติเนาะครับ สถิติเลขพุ่มครับ ครับนี่แหละครับพี่น้อง FC ครับเบิ่งแนวทางสำหรับงวดที่ผ่านมาครับ เลขปูไพเนาะครับ เลขย่าสมอนย่าอมอน05ปูไพเนี่ย05เลยครับ เขียนให้385 0305ครับ ปูไพเนาะครับ แม่ย่าสมอน835 3050ครับ แม่ย่าม่อน538
อย่า
8150ครับ เต็มเต็มครับพี่น้อง FC ครับส่วนเมื่อนี้แอดสิพาพี่น้องมาตามหาแนวทาง
นาคน้อย
น้ำปูเหลี่ยมครับ พระอาจารย์ สุรเกียรตินี่แหละครับ อาจารย์เหลี่ยมเนาะครับ เมื่อนี้มาตามหาแนวทางจากเล่าสินิมิตอยู่ครับ นาคน้อยกับเขาเด้อครับนาคน้อย
นาคน้อยนี่แหละเขาครับ
นาคน้อยเขียนให้701ครับ นาคน้อยครับกับเขาเต็มๆครับพี่น้อง FC ครับ นี่แหละครับพี่น้อง FC ครับหนักหน่อย เอาสิเป็นจังไดกับพี่น้องก็มาฟังมาเบิ่งนำกันครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับกราบนมัสการครับอาจารย์
ครับนมัสการครับ
สาธุสาธุ
ครับ เป็นจังไดเนาะอาจารย์เลขก็ออกมาหลายมือหลายเว้นแล้ว ฝันดีไปฝันเกี่ยวกับพุ่มกับหยังเข้าไปอาจารย์ครับ
<laughs>
แต่ก็อาจารย์นิมิตตองหวัดแล้วดีเนาะครับ
นิมิตอยู่
ก็ตองหวัดคือเก่าตัวนี้
ต่อ บ่เมื่อคืนนี่
มื้อคืนนี่บ่ครับ
แต่ว่า
นั่นก็ตองหวัดคือเก่าครับมื้อนี้วันที่4
ฝันเมื่อคืนนี่ แต่ว่ากัน
ฝันดีบ่ครับเมื่อคืนนี้ครับอาจารย์ครับ
ฝันดีอยู่ดิ ก็ฝันว่าปู่กับย่าเพิ่นนั่นล่ะออกมาเพิ่น อยากได้ไม้คันเฒ่าว่าซั่น ห่วย
ไปขั้นเท่า
ได้ไหมกันเท่า
ไม่เท่านี่เท่านี่บ่ครับ
ไม้คันเฒ่านะ
ไม่เท่านี่บ่ครับ
อยากได้ไม่เท่า
ไม่เท่าไม่เท่า
ไม่เท่าไม่เท่า
หาให้แน่เด้อว่าซั่นเด้หาให้พ่อแน่หา ให้แน่ว่าซั่นใส่ชุดสีเขียวเด้ เพิ่นย่างออกมามาหา มาอยู่มากุดพี่ละ มากุดบัดนี้มื้อเช้าก็ได้ย่างไปเลาะหาไปได้อยู่พูน
ได้แล้วมันว่าอาจารย์ไม่
ไปได้
ได้ไม่เท่านี่ครับ
เท่า
ได้
เอา
ตัดเอาเนาะตัดเอาไปไผ่แล้วไป
โอ้นี่
โอ้ตา
โอ้ นึกว่าอาจารย์ไปตามนิมิต
นึกว่าไม่เห็นเลย
บ่
ที่นั่ง
ว่าแต่ว่างามเด้อไม้คันเฒ่าไปได้อยู่พูนส้น
ครับ
ก็เลยตัดไปแต่งให้เพิ่น ก็เลยเอาไปซักไว้
ครับ
ก็คำว่าธรรมดาแหล้วเนาะมันปูขาวบ่คือสิไปใส่สูทเขียว แต่ว่าปูขาวคือเหรียญไม้คันเฒ่าขึ้นน้ำไม้คันเฒ่าหนักหน่อยโพดว่า
ครับ
ใช่พันเกี่ยวไม้คันเฒ่า
เห็นแต่นางน้อยซักจึกซักจึกกันบ่อาจารย์
ตัวปานใดก็
แต่ว่าโอ้เลขนางน้อยเขากับเขาที่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เขาอยู่
701ล่ะครับ
โทรมาให้ไว้สันว่าเลขบ่เขา โอ้เครียดว่าเลขบ่เขาให้ว่าซั่นนี่แม่ได้ว่า
นางน้อย
ครับ
เนี่ยนางน้อยไหม แล้วเพิ่นก็สิมามื้อแลงนี่ละมื้ออื่นมันสิเฮ็ดเนาะพ่อ
ครับ
มื้ออื่นแม่ไร่เพิ่นสิ
อ๋อมื้ออื่นเพิ่นสิทำพิธีเนาะครับ
ทำพิธีขออีกแต่ว่า ความฝันนี่ ความฝันมันก็มาเล่นน้ำอยู่กุดเวลาพ่อมันบอกหาไม้กันเท่าให้เพิ่น
เป็นปู่กับย่าบ่ครับ
แต่ว่าใส่ชุดสีเขียวนี่ตามที่ผมเห็นอยู่นี่ใส่ชุดสีเขียวตลอดเลย
ชุดสีเขียวตลอด
ใส่ชุดสีเขียวตลอด ปู่กับย่า
ยา
เอ้า ขันจังซี่ขันเฮาสิแปลเป็นตัวเลขแนวทางก็ได้เด้น้อยอาจารย์เนาะ
ก็สิได้เนาะ
ปู่ก็เป็นหยังล่ะปู่เป็น8เป็น9ไปจังซั่นบ่
ครับ
ย่าก็เป็น4เด้เนาะเพราะย่าเป็นแม่ยิ่ง
แม่น
เอาลอง
หรือย่าเป็น9 <laughs> ปู่เป็น9ย่าเป็น8ก็ได้
เนาะ ก็เลยเพิ่นก็เลยเว้าเรื่องเฮ็ดเรื่องสร้างวัดว่าอารามนี่ล่ะพ่อ
อืม
ว่าโอ้หลายอัน มันก็คือถืออยู่แนวทางก็ได้เงินก็บ่คือบ่เข้าเนาะ ลูกพระเลยว่าซั่นปัจจัย
เพิ่นว่าบ่ครับ
อัดก็คือบ่เข้าเพราะได้มาสร้างแนวว่าซั่น
ปู่กับย่าว่าบ่ครับ
เพิ่นว่าอัดเนาะสมัยได้กี่เนาะ
ครับครับ
เป็นอัดแล้วครับ
คือบ่เข้ามาทางนั้นวัดทางว่าทางนั้นให้ได้สร้างแน่เนาะซั่นเด้อ ผมเลยว่าพ่อกับพ่อก็ปล่อยมันถึกๆก็ซั่นดอกให้ได้สร้าง
ครับ
ใจเย็นๆโลดว่าซั่นดอก ว่าใส่ลูกลงไปอยู่น้ำก็เลยบ่ได้ลงไปอยู่น้ำระวังสินะ บ้านเพิ่นก็เรียกว่าการเทศการสร้างศาลาเฮาก็ยังจุงปงเนาะเพิ่นว่า อันการเทศการสร้างในวัดในว่านี่คะแนนเต็ม18พอให้10เด้อเพิ่นว่าสิ
โอ้
คะแนนเต็ม 18
ไอ้ตัวนี้พ่อกับแม่คะแนนเต็ม18พ่อกับแม่ให้10เด้อว่านี่
เต็มก็
เพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
ห่วยคือว่าซั่นเนาะว่าเนาะ
มันบ่ต่ำ
ก็ที่เป็น10กับ18เท่านั้นแล้วคันแนวนี้
คัน
คะแนนเต็ม18แต่ว่าพ่อกับแม่ให้10
เพิ่นว่าจังซี่แหม คันไม่คันเฒ่าเพิ่นว่าจักป่องจักป่องจังสิไข่แน่ดิ
ครับ
ห่วยเป็น10กับ18เว้าเพิ่นคันมันให้โยมพ่อตีก็84 94ล้นแล้วเนาะ
10 10 10กับ18มันสิบ่ได้บวกกันอยู่บ่
ปู่
เอาบวกเลยบ่ครับ
มันว่าคะแนนเต็ม18เพิ่นให้10แต่ว่า18 18 11นี่นั่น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  บ่นี้ของยาม่อนเด้อยาม่อนเด้อม่อนเพิ่นสิบ่ขึ้นซะบ่งวดนี้ เนาะแม่เนาะ
บ่เข้ากันแล้วสิเป็นเท่าไหร่บัดนี้
นี่แม่18 11นี่บ่ต่ำเด้อเลข81สูงเด้อ
จน81แล้วคนหนึงกับ10โอนกัน10กับ8 10กับ 18
บ่แม่นบ่แม่นที่ว่าเพิ่นว่าคะแนนเต็ม18พ่อกับแม่นี่ให้10เด้อเพิ่นว่าซี่
อ๋อ
คือคะแนนเต็ม18แต่ว่าพ่อแม่ให้10
แม่นะ
ครับ
จะเป็น81
11ก็ได้80ก็ได้
แม่น
ถ้าสิ
818810110บ่
ครับ
คือเอา10กับ18มาบวกกันบ่
จำนวน3ตัวเนี่ยบอกว่าใส่กันครับ
เอาบวกกันมึงดู
ใส่กันลองมือ10 8
อืม
18
31แล้ว
เป็น8เป็น108
เอา
ไปจังซั่นบ่
จังสันก็ได้
ได้
เอาบวกกันไหมเอาบวก
บวกกันอ๋อ18บวก
31ก็ยังวะ
31 นึงบ่
บวก 0ก็เป็น
ครับ
บ่
ถ้าบวกก็18บวก
18บวก10
มันว่าคะแนนเต็ม18นี่เอาพ่อให้10เด้อกับแม่ว่าซั่น
18ให้10มันก็เป็น
บ่ต่ำนี่แต่0แต่07 05มันยังออกเนาะ
มันจะเป็นนั่น
อืม
อันนี้เป็นปริศนาที่ให้คิดแต่ที่แน่ๆก็คือคะแนนเต็ม18พ่อกับแม่สิให้10
18ตั้ง
8
อืมได้8
8เป็น28
เป็น28แล้วครับ
เออ
28
มันก็ลงมาหลัก8อยู่คือเก่าอยู่
คันให้10มันก็เป็น28เท่านั้นแหล้ว
เออ
คันให้10มันก็เป็น28เนาะ
ครับ
เออ
อันนี้บวกนี่ครับอันนี้บวกกัน
นี่บวก
ครับ
เพิ่นก็วางสั้นเนาะเพิ่นให้
แต่ว่าคันสิเอาตามที่เพิ่นเว้าก็ที่เป็น10กับ18
แม่นเออ
01
มันสิลงตัวแบบนี้รถกับบ่จัก
ยังเหลือ
บ่แน่แล้วก็
18กับ10
ก็นั่งคุยกันเลี้ยงวัดเลี้ยงว่านี่ล่ะเพิ่นก็ว่าคะแนนเต็ม18พอให้10เด้อกับแม่ว่าซั่นโอ้ยมันสิอยู่ลำต่ำแท้แล้วเพิ่นก็บ่ต่ำแล้ว8118เนาะ
ครับ
เออก็เป็นจังบุญจังคุณอยู่ดอกเพิ่นว่าเบิ่งเออ
ฝันนี่ฝันเมื่อคืนนี่บ่ครับอาจารย์
ฝันเมื่อคืนนี่ดิ
ครับ
เออบ่มีผู้ใดบ่นั้นมีผู้ใดเข้ามาดิ
อืม
อืม
เอา
18
เอาสิแปลไว้จังไดก็เสียมใช่วางไหนเนาะเจ้า
0
แปลวางไหน
เลี้ยงผม
28เหรอมันบ่
ผมมีคนซื่อๆจะเห็นตัวเลขว่าเป็นตัวเลขมาแล้วว่า
ตัวเลข
เอาตามคำอาจารย์นั่นแหละ
คันสิบวกกันก็ได้28นี่เอา
ก็ที่คิดว่าตะปูกับยาเฮานี่ทั้งคนก็ตี
เอาเพื่อนคันให้เอาเพื่อนให้พ่อสอตีนี่ติ
เอา ครับ
ตีปูกับยา
ตีปูกับยาล้วนแล้ว8กับ9ล้วนแล้ว
เอา
89
เอาอีหลีเด้อมันเป็นจังซั่นเนาะ
เออ
ปูก็เป็น8เป็น9อยู่แล้วเนาะ
เออก็แม่น
เพราะปูกับยาสองคนมันสิบ่ทอกัน มันก็ต้องเป็น8กับ9จังซี่นะเป็นเลขพี่กับน้อง
เอา98เสียดำก็อย่าลืม18กับ10นั่นล่ะ
18กับ10นำ
คือวันเห็น
ปูยาก็คือ
คือวัน
18
คือวันเห็นงูคือวันเห็นงูเหมือนอ่างก็อ้าปากแดงจึ้งครึ่งน่ะติงูหมางอ้าปากมันก็อ้ากลมๆอยู่แล้วผมก็เกลียดอยู่แล้วเนาะเป็นนางก็คือไปตีใส่เกล็ดอิหยังก็
นั่นแดงสั้นล่ะอันนี้คือกัน ปูกับยามาอยู่แล้ว
วันนี้หันเนาะ
ก็เจอกันแห่อ้อม3รอบ
เออเป็นแต่ปัญหาเป็นแต่ปัญหาเอาน้ำเพิ่นยากที่ดอกวัดเฮา
ตัวเลขนิมิตของพระอาจารย์ครับ 18กับ10นี่เป็นตัวเลขที่ปู่เพิ่นมาบอกให้เป็นโตเลยเด้อครับพี่น้อง FC ครับ ส่วนตัวร่องนี่ พอให้เต็ม10ว่าซั่นก็เลยบวกกันออกมาเป็น28ครับ
28เนาะครับ
ครับเป็น28ส่วน98นี่คือ ทางส พโชค ตีให้ครับ ปู่กับย่าครับ98
ปูเป็นเก้าย่าเป็นแปด
คือฝันเห็นปู่กับย่าได้เป็น
ครับเพราะมันสิบ่ทอกันเนี่ย
ครับ
ปูเป็นเก้าย่าเป็นแปดนั่นบ่นะ
ครับ อยู่สูงอยู่แล้วเนาะ
ครับผู้พอบ่
ครับ
เพิ่นเป็นเทพสูง
ผู้ชายนี่ใหญ่กว่านั่นบ่ล่ะ
ครับ
ผู้ชายนี่สิต้องเป็นอยู่สูงกว่าก็เลยลดลงมาแต้มหนึ่งเป็น98
ก็สมก็หมอจอที่เราไปหาไม้ขั้นเท่า ก็ไปเห็นง่ายๆนึงรถแม่ไม้งามๆ แม่ขั้นเท่าก็ได้ให้แล้วเพิ่นมาขอเมื่อคืนนี่ ก็สมก็เพิ่นอยากได้ดอกมาบอกไปหาให้ก็ไปหาเห็นง่ายๆแหม
เอา
ไม่งองามๆก็ได้ถามปู่เฮ็ดจังไดล่ะปู่นี่ซั่น
ครับ
ปู่ว่าอันตัดแล้วเราดีๆก็เอาไปไว้ให้เพิ่นรถนั่นเดียวเพิ่นอยากได้
พ่อฝันแล้วไปเยี่ยมโซไปฮะ ไปเฮ็ดไปหาเลยบ่ครับ
สันอย่างนั้นแล้วผมก็ย่างไปก็ปู่เลยนี่เพิ่นก็ย่างไปอ้าวว่าพอแล้วเพิ่น
โอ้ ครับ
เข้าความฝันมือขึ้นเพิ่นอยากได้ไม้ขั้นเท่าว่าซั่นเนาะ
ไปหาไม่กันเท่าที่อาจารย์ครับ
ง่ายง่าย
ครับ
แต่ว่าก็ดีดอกก็ว่าก็ฝันเพิ่นก็ว่า ยังเฮ็ดเลี้ยงสร้างคะแนนเต็ม18พอให้10เด้อลูกเพิ่นว่าจังซี่แหม
เพิ่นว่าว่างสันเนาะ
เพิ่นบอกว่าจังซี่แหม
คะแนนนี่เต็ม 18
พ่อกับแม่ให้ 10
แต่ว่าให้10
แม่นแต่ว่า
ครับ
จำเพิ่นบอกเป็นโตละหั่นน่ะ
ก็ทำเป็นตัว
ก็เป็นตัวเหรอครับเนาะหรือแบบนี้
18กับ 10เนาะ
ครับอันนี้ก็คือ
ฟังพระอาจารย์เพิ่นฝันเด้อเพิ่นฝันคิวตลอดแต่เฮาตีเอาบ่เป็น
ครับ
งวดนี้ปู่กับย่าเลยมาให้เป็นตัวเลขเลย
แม่นแม่นแม่นปู่มันมาบอกเป็นตัวเลย แต่ว่า
คักบ่ได้แปลยากงวดเนี่ย
เพิ่นสิว่าเฮาขี้ร้ายคือไดบุนี่ เนาะ
แม่น คือสัวแท้สิว่าได้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นนั่นเดียวเพิ่นก็มาให้เป็นตัวรถบัดนี้
ครับ
ให้เป็นปัญหา ให้เป็นปัญหาสามหมวดสี่หมวดเอาบ่ได้เนาะง่ายๆ
ครับ
ครับ
โอ้ยสำหรับ
เทียกับปึกดีแล้วเนาะครับ
แต่ว่าก็เป็นคือ
เป็นตัวเลขที่สีมันบ่ปึกแล้วครับ
ครับ
ครับ
แม่น
ชัดๆจังซี่ล่ะลูกหลานมา
ครับท้ายคลิปเนี่ยอาจารย์มีหยังสิฝากถึงพี่น้อง FC ญาติโยมก็ได้เด้อครับ
โอ้ยก็
อาจารย์นิมนต์ครับ
ฝากถึงผู้เพิ่น โชคดีหรือผู้บ่โชคดีก็คิดบุญให้ท่านเขามาทางวัดเฮานี่ล่ะเนาะ คือแม่ไล่ แม่สมร ย่ามอนก็ นางน้อยก็อยู่ในค่ายวัดเดียวนี่เนาะ
ครับ
ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญให้ท่าน ซอยทั้งวัดทั้งว่าเนาะก็เบิ่งเลขโทรเนาะพอเนาะ
ครับ
เบิ่งเลขโทรทั้งวัดเฮา ว่าได้ใส่สวยในวัดในว่า มันได้หลายก็สิได้ขึ้นสร้างศาลาอีกตัว มันแล้วมันทั่วเพิ่นแรงว่าคะแนนเต็ม18พอให้10แล้วลูก
เอาให้มันได้เด้อ
อันนี้คือบ่ปิดบังเลย
ครับ
คือจังหนึ่งมันก็สิว่าเฮาค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปเนาะแม่นบ่ล่ะ
ผู้บอกเลยว่า ครับ
ค่อยยื้อไปค่อยเป็นค่อยไปเอา ทางผู้เพิ่นโชคดีเพิ่นก็โทรมาหาเนี่ยดอกเพิ่นก็อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำอยู่มันอยู่ไกล เอานั่นทั้งแนวทางก็ทั้งอาจารย์ก็มี แค่นี้ล่ะเนาะว่า
ครับก็กราบขอบพระคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อครับนมัสการครับ
นมัสการครับ
สาธุสาธุ
โอ้ ผมมีกาแฟมันอยู่
อันนี้
ดังก็ได้ก็
ถ่ายคลิปมาเด้อพี่น้อง FC ครับก็
เดี๋ยวสิดังให้เบิดเดียว
อันนี้คือ หมายเลข
นี่บ่ นี่กับไฟบ่
โทรของพระอาจารย์นะครับถ้าพี่น้องมี
นี่แล้ว อันนี้อ้อยไฟดีเถอะดิ
หยังสิคุยกับพระอาจารย์หรือ
โอ้นี่กับแม่
อยากติดต่อคุยเรื่องตัวเลขแนวทาง
นี่เด้
ก็ติดต่อมาได้ตามหมายเลขนี่แหละครับพี่น้อง FC ครับ
อยู่ในอันนี่อยู่ในถังขยะนี่
ครับ โทรมาคุยมาทำบุญหรือว่าโทรมาขอแนวทางจากพระอาจารย์ก็ได้โดยตรงเลยนะครับพี่น้อง FC ครับ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่เขามา รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้คือสปอยแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดี
รอให้จะรู้ให้นะ
ถูกหวยรวยเงินกันทุกผู้ทุกคนเนอะครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ให้จะรู้คลิป